ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็เอาโรตารี่มาทดลองสำหรับคาดพร้อมปีครับตอนนี้ก็ให้น้องขับอยู่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ปีสองข้างแล้วก็คาดครับเพิ่งเฮ็ดเซตใหม่ๆครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยากรับชมนะครับผม นี่ก็จะเป็นคาดติดโรตารี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ นี่ครับ คาดเนียนๆครับผม ปีกรูปสองฝั่งครับผม เนียนๆครับ พร้อมกับฝาข้างใหม่ครับ ฝาด้านข้างเดี๋ยวจะพาลงไปเบื้องข้างล่างครับ เนียนครับ ถือว่าผ่านครับ พอใจครับพอใจ งานหน่อยๆครับน้องมันปั่นมาเป็น เพิ่งเลี้ยวรถจนล้อหน้าหักใส่ขี้ดิน